ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งครับ มื้อนี้ผมคนชอบเกษตร จะพามาใส่ปุ๋ยข้าวโพด ด้วยวิธีผลิตแบบพื้นบ้านใหม่ของเฮา โดยใช้วัสดุของเก่าที่มันใช้บ่ได้แล้ว ที่เพิ่นผุเพิ่นพัง มันบ่มีอะไหล่ซ่อม เลยเอามาดัดแปลงเฮ็ดแนวใส่ปุ๋ยครับ เบิ่งว่ามื้อนี้ผมสิพาใส่มันสิเป็นจั่งใด มันสิออกมาในรูปแบบใด มันสิดีบ่ นี่คือเพิ่นเอากล่องโซโล่เก่านะ เอามาดัดแปลง อุปกรณ์มันก็มีแป๊บ สายปล่อยน้ำของเครื่องซักผ้า นี่ละอุปกรณ์มัน มีอยู่สามอย่างที่เอามาประกอบกัน เอาของเก่ามาเฮ็ดใส่เป็นประโยชน์ ในรูปในซอยในการเกษตรเฮา มื้อนี้ผมใส่ปุ๋ยข้าวโพดเทื่อสุดท้าย รอบสุดท้าย คือมันได้ 50 51 52 มื้อ ผมเอามาใส่สูตรที่ผมใส่รอบสุดท้ายนี่ก็สูตร 23 3 23 สูตรนี่เพิ่นว่ามันให้ผลผลิตสูง เพิ่นว่าก็เลยลองเอามาทดลองเบิ่ง คือทางนักวิชาการเพิ่นก็ว่าสูตรทางหน้ามันนี่ 23 มันก็คือให้ใบความเขียวเนาะครับ ตัวกลางนี่เพิ่นก็ว่าให้พวกลำต้น ตัว 23 ตัวสุดท้ายเพิ่นก็ว่าเพิ่มผลผลิต เอามาเบิ่งว่าเนี่ยผมสิพามาใส่ปุ๋ยด้วยเครื่องอุปกรณ์ผลิตเอง เฮ็ดเอง ของแบบบ้านๆ อำนวยความสะดวกให้เฮา มันสิดีส่ำใด ไป เดี๋ยวผมสิเอาเก็บของขึ้นบ่าก่อนบาดนี้ ลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด ไปกับผมบาดนี้ ผมสิพามาใส่ปุ๋ยแล้วบาดนี้ เข้าแถวแรก ของสวน นี่ครับ พอฮอดปั๊บ เปิดกระดาษออกที่เฮากันไว้บ่ให้มันไหลออกมาก่อนที่เฮาที่ต้องการที่ใส่ปุ๋ยครับ ครับ เดี๋ยวไป ปิดเปิด ปิดเปิดไปตามไอ้แถวข้าวโพดเฮา ตามระยะต้นข้าวโพด ปล่อย ถ้าเฮามันออกหลายเฮาก็ย่างไว ถ้ามันออกน้อยเฮาก็ย่างช้า ว่า ที่ไคๆ อยู่ตัวพี่น้อง คือสมัยแต่กี้เฮาใส่คุน้ำ กระป๋องน้ำ ห้อยศอก แต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นเอิ้นคุล่ะ ห้อยศอกก็ไปเลย โอ้ย นี่มันปวดแอว เฮ็ดแนวนี้ ให้มันได้แบบนี้บ่ โอ้ย มันได้ย่างไปตามสบายของเฮา ย่างยากอื่นเอิกไปเลย คำว่าปวดหลังปวดแอวบ่มี ระวังแน่แต่ใบข้าวโพดมันสิบากตาเท่านั้นล่ะ โอเค ข้าวโพดก็พอดีใบ ไป เอาครับ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ ผมบ่มีมือใส่ปุ๋ย กรีด กรีดกับข้าวโพด คาถ่ายแต่คลิป ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ คราวนี้ล่ะครับผม